สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ CR Juno นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft เวอร์ชัน 0.15.90 นะครับ แต่เป็นรุ่นทดลอง 0.16.0 บิว4นะครับ มีของเพิ่มมานะครับ คืออันนี้รีวิวสั้นๆ รีบๆนะท่านแรกคือ Wither นะครับ Wither เฮ้ยจูเนียร์มาดูนี่ดิ มาฆ่าเลยไหม
ไหน ฮะ
อย่างแรกคือ Wither นะครับที่เพิ่มมา นี่ครับ
เฮ้ย
จูเนียร์ช่วยฆ่าดิ
รีบๆฆ่าไปเร็วเฮ้ยเนี่ยที่ไหนวะบูม มึงพูดผิดอีกแล้วนะเฮ้ย
อ้าววัวตายเลย ครับนี่คุณก็เห็น Wither ใช่ไหมครับไอ้จูเนียร์
แล้ว
อย่างมันจะโดนอันนี้
นี่อะไร
เชียร์เลย อย่างที่สองนะครับก็คือ เจ้าบล็อกนี่นะครับเป็น บล็อกเหมือนในคอมอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ
ช่วยฆ่า ช่วยฆ่าเร็วๆดิ
เรียกว่าอะไรไม่รู้
ไอ้จูโน่ช่วยกูฆ่าเลย
อันเนี้ยมันเป็นเครื่องกำหนดพลังโดยใช้
ช่วยกูฆ่าหน่อย
มรกต วางไปชั้น ฆ่าไปก่อน เนี่ย ถ้าวางเล็กๆจะได้2อัน ปานกลางได้อันนี้ อันที่3จะได้อันนี้ แล้วก็ถ้าอยากได้ของเล็กๆก็เอาไว้พวกเดียวมาแรกเช่นเพชร กดเข้าไป แล้วออกมา
โอ้ยมันไอ้สาแล้วเฮ้ย
แล้วมันก็จะได้ไอ้นี่ไม่มีวัน อย่างต่อไปก็คือนี่ เพื่อฆ่า Wither ตัวนี้เสร็จเราจะได้ของนี่มา drop เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวจะช่วยฆ่า ฆ่าไม่ได้เรื่องเลย มันต้องวางนี้เว้ย เอาเฮ้ยลงมาให้หมดเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับมันไม่ตายอ่ะ
มึง
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเรียกพวกสมุนหรือว่า เพิ่มเลือดตัวเองหรือว่าเราตีไม่เข้าตีเข้ายากอะไร เนี่ยยา
ทำไมอ่ะ
ยา
ทำไมอ่ะ
ยา ของนี่ วางเลยวางเลยไม่เป็นไร
แล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ะวางเลย แล้วก็ว่า เวลาเลือดหมดมันจะ กระด้าง แล้วก็จะระเบิด
เฮ้ยมันอยู่นี่ไม่ใช่อยู่นั่นเฮ้ย
กระด้างนะแล้วก็ระเบิดอะไรวะ เอ้ย
รีบๆมานะเฮ้ย
นี่เราก็จะได้ของอันนี้ อ้าวที่ระเบิดหายไปแล้วอะ อ้าวเฮียแล้วไง ไปฆ่ากันเลยนะ ขอจบเพียงเท่านี้ไม่ได้ให้ลิงก์ไว้ ไปโหลด ของดร.ดอยเกมเมอร์มา ค่อย